แม้ว่าบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกลนี้จะเป็นองค์กรพิเศษที่ควบคุมโดยแผนกความมั่นคงแห่งชาติและกำหนดข้อจำกัดหลายประการหากผู้ซื้อเป็นสหรัฐอเมริกาที่แท้จริงและตระกูลโรธชิลด์ที่มีชื่อเสียงวิธีการควบคุมทั้งหมดสามารถข้ามได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เจ้าของและผู้ถือหุ้นของบริษัทตั้งตารอที่จะถอนเงินออกมามานานดังนั้นเมื่อพวกเขาได้ยินว่าบุคคลที่สองในครอบครัวโรธชิลด์กำลังมาพูดคุยเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการพวกเขาจึงจัดให้มีการลงคะแนนเสียงทางออนไลน์ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงสนับสนุนการขายโดยไม่มีข้อยกเว้นด้วยเหตุนี้ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ จึงเริ่มเจรจากับหุ้นส่วนและนักลงทุนของเขาเกี่ยวกับชั้นการเข้าซื้อกิจการทันทีระหว่างทางของสตีฟไปยังฮูสตันพวกเขาตกลงกันในบางประเด็นเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการหากอีกฝ่ายจ่ายราคาซื้อเป็นเงินก้อนราคาจองสามารถลดลงเหลือ สามพัน ล้านดอลลาร์และตราบใดที่สัญญาที่สตีฟให้ไว้สูงกว่าจำนวนนี้ก็สามารถลงนามในข้อตกลงได้ หากจำเป็นต้องชำระราคาซื้อเป็นชุดและผ่อนชำระและระยะเวลาการชำระเงินทั้งหมดมากกว่าหนึ่งปีแต่ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอื่นๆควรเพิ่มราคาจองเป็น สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์และแต่ละปีเพิ่มเติมของรอบการชำระเงินจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นฐานของ สามพัน ล้านดอลลาร์ หากจำเป็นต้องชำระราคาซื้อเป็นชุดผ่อนชำระและ วี เอ เอ็ม และข้อตกลงห้ามแข่งขันราคาจองจะเริ่มต้นที่ สี่พัน ล้านดอลลาร์และงวดแรกจะต้องจ่ายที่ สองพัน ล้านดอลลาร์ทุกคนบรรลุฉันทามติและ ซี อี โอ คาร์ล ลูคัสระงับความตื่นเต้นและรอให้สตีฟมาถึงสำนักงานหลังจากมาถึงนิวยอร์กสตีฟรีบไปที่ฮูสตันแทบไม่หยุดเดิมทีเขาสามารถให้คาร์ล ลูคัสพาทีมหลักไปที่นิวยอร์กเพื่อพบเขาได้แต่เพื่อที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทนี้และชนะใจผู้คนได้ดียิ่งขึ้นเขาจึงตัดสินใจที่จะมาด้วยตนเองท้ายที่สุดการเข้าซื้อกิจการของบริษัทนี้เป็นเพียงคำขอเริ่มต้นของเย่เชนและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปล่อยให้บริษัทนี้ดำเนินการต่อไปเพื่อเย่เชนในลักษณะที่มั่นคงและควบคุมได้เมื่อสตีฟพร้อมด้วยกลุ่มบอดี้การ์ดและผู้ติดตามของเขามาถึงสำนักงานใหญ่ของบริษัทในฮูสตันผู้บริหารทุกคนรวมถึง ซี อี โอ กำลังรออยู่หน้าผ้ากันเปื้อนบนดาดฟ้าเฮลิคอปเตอร์สาม ลำมาทีละลำเพราะมีเพียงลานเดียวเฮลิคอปเตอร์สองลำแรกอยู่บนพื้นเพื่อรอให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินแล้วบินขึ้นอีกครั้งและเครื่องบินทั้งสองลำก็ตกลงมาพร้อมกับบอดี้การ์ดทั้งหมดจำนวนเกือบยี่สิบคน เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำที่สามลงจอดสตีฟและผู้ช่วยหลายคนก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์ด้วยกัน ซี อี โอ คาร์ล ลูคัสต้องการก้าวไปข้างหน้าแต่ถูกบอดี้การ์ดหลายคนหยุดอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรและหลังจากที่บอดี้การ์ดค้นหาเขาเขาก็ได้รับอนุญาตให้มาหาสตีฟเมื่อเห็นสตีฟคาร์ล ลูคัสพูดด้วยความตื่นเต้นคุณรอทชัยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณฉันเป็น ซี อี โอ ของสกายไลน์คาร์ล ลูคัสคุณสามารถเรียกฉันว่าคาร์ลได้ สตีฟพยักหน้าเล็กน้อยจับมือกับเขาแล้วพูดว่าสวัสดีคาร์ลฉันคิดว่าคุณมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับความตั้งใจของฉันมาหาห้องประชุมและพูดคุยกันเถอะคาร์ลพูดทันทีโอเคคุณรอทชายโปรดมากับฉันแล้วฉันจะพาคุณไปที่ห้องประชุมสตีฟยิ้มและเดินออกไปและกลุ่มบอดี้การ์ดก็ล้อมเขาและคาร์ลไปที่ชั้นบนสุดของอาคารสำนักงานทันทีหลังจากที่ชายสองคนมาถึงห้องประชุมผู้บริหารคนอื่นๆได้รับอนุญาตให้เข้าไปหลังจากถูกตรวจค้นทีละคนเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนจำนวนมากวุ่นวายเกินไปคาร์ลได้นำคนเพียงสองคนมาที่ประชุมคนหนึ่งคือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทและอีกคนหนึ่งคือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบริษัท หลังจากที่สตีฟนั่งลงเขาก็พูดกับคาร์ลว่าคาร์ลคุณช่วยบอกภาพรวมทั่วไปของบริษัทของคุณให้ฉันก่อนได้ไหมคาร์ลพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพกลับไปที่เมอร์ โรชิลเรามีพนักงานเกือบแปดร้อยคนในสกายไลน์อาคารที่คุณตั้งอยู่คือสำนักงานใหญ่ของเรามีพนักงานประมาณห้าร้อยคนที่ทำงานที่นี่เซิร์ฟเวอร์ของเราก็อยู่ที่นี่อาคารนี้เป็นอุตสาหกรรมของเราเองและมูลค่าตลาดปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านดอลลาร์ปัจจุบันสกายไลน์มีดาวเทียมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ดวงในวงโคจรและเราได้บรรลุความร่วมมือกับสปาเซกแล้วและดาวเทียมสกายอีกสามดวงจะถูกปล่อยพร้อมกับดาวเทียมสตาร์ลิงก์ในเดือนหน้าและอีกสามดวงในไตรมาสแรกของปีหน้าตามเป้าหมายเดิมของเราภายในปีหน้าจำนวนดาวเทียมจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า ดวงสตีฟถามเขาว่าความสามารถในการทบทวนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คาร์ลกล่าวว่าภายใต้สถานการณ์ปกติการกลับมาเยี่ยมเยียน สี่ถึงห้า ครั้งต่อวันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ภายใต้สถานการณ์พิเศษคุณสามารถบรรลุการเยี่ยมซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อวันสำหรับเป้าหมายพิเศษแต่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแสงของเป้าหมายด้วยดาวเทียมของเราอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมของระดับพลเรือนความแม่นยำสามารถเข้าถึงระดับเมตรในปัจจุบันแต่การถ่ายภาพมีความต้องการแสงสูงและแสงก็อ่อนและโดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถถ่ายภาพสิ่งมีค่าในเวลากลางคืนได้ สตีฟพยักหน้าและถามว่าพวกคุณกำลังถ่ายทำทุกวันหรือเปล่าข้อมูลอัปเดตทุกวันด้วยหรือไม่ ใช่ คาร์ลกล่าวว่าให้ ซี ที โอ ของเราแนะนำเรื่องนี้โดยเฉพาะหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีผลักแว่นตาของเขาและอธิบายว่าเมื่อดาวเทียมของเราหมุนรอบโลกในวงโคจรมันจะยิงตามวงโคจรที่กำหนดไว้ล่วงหน้าและแต่ละพื้นที่จะถูกทำเครื่องหมายและการยิงจะถูกถ่ายทีละภาพตามแผนการที่ทำเครื่องหมายไว้จากนั้นส่งมอบให้กับการประกบพื้นหลังและการสังเคราะห์และดาวเทียมจะเลือกว่าจะถ่ายภาพตามแสงสภาพอากาศและทัศนวิสัยของเส้นทางหรือไม่ ซี อี โอ ของเราเพิ่งแนะนำให้คุณรู้จักเทคโนโลยีและฮาร์ดแวร์ของเราไม่สามารถเทียบได้กับรูกุญแจของกองทัพสหรัฐอเมริกาดังนั้นโดยทั่วไปหากเส้นทางเป็นตอนเย็นและตอนกลางคืนอย่ายิง มีเมฆมากและพายุฝนฟ้าคะนองไม่ยิง โดยทั่วไปสภาพอากาศที่มีแสงแดดส่องถึงดีและไม่มีเมฆและหมอก และรูปภาพจะถูกคัดกรองโดยอัตโนมัติ และผู้ที่มีคำจำกัดความจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ฐานข้อมูล หลังจากเข้าสู่ฐานข้อมูลฟุตเทจจะถูกปิดผนึกตามการประทับเวลาและหลังจากผ่านความตรงเวลาคงที่ของแผนกรักษาความปลอดภัยแล้วระบบจะแทนที่วัสดุรูปภาพก่อนหน้าโดยอัตโนมัติแต่พื้นที่ผิวโลกมีขนาดใหญ่มากและโดยปกติเราต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองเดือนขึ้นไปในการดำเนินการถ่ายภาพที่ครอบคลุมของดินแดนของโลกที่มีคุณสมบัติเหมาะสมดังนั้นฐานข้อมูลของเรายังสามารถให้ผู้ใช้กับที่ดินใดๆในโลกในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมานี่เป็นคุณสมบัติที่ต้องชำระเงินบนซอฟต์แวร์ของเราเองและเป็นแหล่งรายได้สำหรับธุรกิจของเราเองคาร์ลกล่าวว่าคุณรอทชายเนื่องจากเรากำลังพูดถึงรายได้ให้ ซี เอฟ โอ ของเราบอกคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินในปัจจุบันของเราสตีฟโบกมือไม่ต้องกังวลฉันอยากถามแผนกรักษาความปลอดภัยต้องการให้คุณปิดผนึกข้อมูลคุณสามารถเข้าถึงได้ภายในได้หรือไม่ใช่ ซี ที โอ กล่าวว่าข้อมูลทั้งหมดที่ถ่ายโดยดาวเทียมจะถูกส่งโดยตรงจากดาวเทียมของเราไปยังฐานข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ของเราเองโดยเร็วที่สุดและข้อกำหนดของแผนกรักษาความปลอดภัยคือข้อมูลของเราต้องถูกปิดผนึกและไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ก่อนหมดอายุระยะเวลาจำกัด สตีฟพยักหน้าเบาๆหากเป็นเพียงคำขอที่จะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะก็ไม่เป็นไรที่จะพูดว่าอย่างน้อยก็เย่เชนสามารถรับข้อมูลมือแรกได้โดยเร็วที่สุด ดังนั้นสตีฟจึงถามว่าถ้าฉันสนใจสถานที่เป็นพิเศษและต้องการให้ดาวเทียมจับตาดูสถานที่นั้น ซี ที โอ กล่าวว่าสามารถทำได้แต่หากความต้องการนี้บ่อยขึ้นมันจะส่งผลกระทบต่อพานกิจการยิงดาวเทียมดั้งเดิมสตีฟวางใจให้สบายใจซื้อบริษัทนี้เขาจะไม่ทำเงินจากมันมันเป็นทางที่ดีที่จะปล่อยให้เย่เชนใช้มันง่ายๆสิ่งสำคัญคือดาวเทียมเหล่านี้จะต้องหมุนอยู่บนท้องฟ้ามิฉะนั้นเขาต้องการให้ดาวเทียมทั้งหมดวิ่งไปยังสถานที่ที่เย่ ที่เย่เชนกังวลเกี่ยวกับการยิงอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับธุรกิจดั้งเดิมของบริษัทเป็นที่ยอมรับได้อย่างสมบูรณ์ที่จะไม่ทำเงินสักบาท เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สตีฟมองไปที่ ซี เอฟ โอ และพูดว่ามาคุยเรื่องการเงินกันเถอะ ซี เอฟ โอ กล่าวด้วยความเคารพว่าคุณโรชิลสกายไลน์ของเราผ่านการระดมทุนสี่รอบโดยมีจำนวนเงินรวม หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์การจัดหาเงินทุนครั้ง ครั้งล่าสุดคือเมื่อต้นปีที่แล้วจำนวนเงิน สามร้อย ล้านดอลลาร์รายได้ประจำปีของเราในปีที่แล้วอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์และกำไรสุทธิติดลบ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์และปีนี้ยังไม่จบรายได้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านและกำไรสุทธิคาดว่าจะติดลบ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สาเหตุหลักมาจากการลงทุนฮาร์ดแวร์ที่ค่อนข้างใหญ่ในปีนี้ฉันจะแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับสินทรัพย์ถาวรในภายหลังจากนั้นฉันอยากจะแนะนำเงินสดสำรองการลงทุนจากต่างประเทศและสถานการณ์ส่วนของผู้ถือหุ้นหากคุณมีคำถามอื่นๆคุณสามารถถามฉันได้ตลอดเวลาสตีฟโบกมือมองไปที่คาและพูดอย่างจริงจังฉันมีเวลาจำกัดเนื้อหาที่ละเอียดเกินไปให้ผู้เชี่ยวชาญเทียบท่าในอนาคต ฉันจะพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการในการซื้อกิจการของฉัน จากนั้นเราจะกำหนดราคาและพัฒนาประเด็นหลักโดยตรง คุณคิดอย่างไร คาร์ลพูดทันทีว่าไม่มีปัญหาเราจะมาตามจังหวะของคุณ ตกลง สตีฟพยักหน้าและพูดว่า ฉันอาจจะสอบถามก่อนที่ฉันจะมาและมีคนที่ค่อนข้างเป็นมืออาชีพที่ประเมินการประเมินมูลค่าบริษัทของคุณให้ฉันซึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ แต่คุณก็รู้ด้วยว่าการประเมินมูลค่านั้นว่างเปล่ามาก แม้ว่าการประเมินมูลค่าของคุณจะสูงถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ แต่ก็เป็นเพียงราคาของคนอื่นเมื่อพวกเขาลงทุนในคุณฉันคิดว่าโอกาสของคุณไม่เลวมี สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ที่จะลงทุนในตัวคุณเพื่อแลกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นของคุณเพื่อชนะอนาคต แต่ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์นี้เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณที่จะใส่ในกระเป๋าของคุณหากคุณต้องการใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณเอง ไม่ใช่การลงทุนแต่เป็นธุรกรรม private equity ในกรณีนั้นจะไม่มีใครต้องการมูลค่า สามพัน ล้าน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สตีฟกล่าวว่า แต่ฉันสามารถให้เงื่อนไขแก่คุณได้ว่าคุณไม่สามารถไปไหนได้ บริษัทของคุณฉันจะซื้อมันโดยตรงในราคา ห้าพัน ล้านดอลลาร์ และฉันสามารถให้เงินคุณได้โดยตรง สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เพื่อให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีที่แท้จริงได้ทันทีถ้าอย่างนั้นผู้ถือหุ้นทั้งหมดของคุณจะอยู่ที่นี่และช่วยฉันบริหาร บริษัทนี้ต่อไปฉันไม่จ่ายเงินเดือนพิเศษให้คุณ แต่ฉันจะให้เงินที่เหลืออีก สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในอีก สาม ปีข้างหน้าและเมื่อ สาม ปีหมดอายุหากฉันยังต้องการให้คุณอยู่ที่นี่เราจะเจรจาเงื่อนไขใหม่หากคุณยอมรับได้คุณสามารถไปที่กระบวนการซื้อกิจการได้โดยตรงในวันนี้หากคุณไม่สามารถยอมรับได้ฉันจะกลับไปที่นิวยอร์กข้อเสนอนี้มีอายุ สาม วันคุณสามารถโทรหาผู้ถือหุ้นรายอื่นเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้และหากคุณเปลี่ยนใจโปรดติดต่อฉันภายใน สาม วัน Directory บันทึกบุ๊กมาร์ก